สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวแคทลียา สุกศรีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเมืองปราณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดิฉันได้รับรางวัลคนดีศรีจังหวัด ประเภทเด็กและเยาวชน ประจำปีงบประมาณ 2567 วันนี้ดิฉันมาถ่ายทอดคุณธรรม และความดีตามคุณลักษณะของคนดีศรีจังหวัด โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ
ดิฉันได้รับคัดเลือกให้เป็นคณะกรรมการสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองประธานสภานักเรียน โรงเรียนเมืองปราณบุรี ได้รับรางวัลเด็กดีศรี มบ และนักเรียนดีศรี มบ ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดบรรยายธรรมประจำปี 2566 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดบรรยายธรรมประจำปี 2567 ได้รับรางวัลชมเชยการประกวดบรรยายธรรมระดับภาคประจำปี 2566 และรางวัลชมเชยอันดับสอง การประกวดบรรยายธรรมประจำปี 2567 ได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวดภาพยนตร์สั้น งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานคุณธรรมงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 ได้เข้ารับการอบรมโครงการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมประชาธิปไตยในสถานศึกษา เข้าร่วมโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต ผ่านการทดสอบความรู้เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก และเข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถามเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก ได้เข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหากฎหมายเนื่องในวันรพีประจำปี 2566 ได้รับรางวัลการแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทย และสำนวนสุภาษิตไทยอะไรเอ่ย เนื่องในสัปดาห์ห้องสมุด ได้ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล และร่วมจัดกิจกรรม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันโต้วาที และได้เป็นตัวแทนแข่งขันต่อของวิทยาเขตสิงขร
ยายของดิฉันได้รับการยกย่องให้เป็นแม่ดีเด่นประจำปีการศึกษา 2566 และในทุกวันหยุดดิฉันจะช่วยเหลืองานในบ้าน งานในไร่ และช่วยเลี้ยงน้องอยู่เสมอ
และดิฉันเป็นผู้ที่ดำรงชีวิตด้วยความพอเพียง ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบวินัย ไม่เห็นแก่ตัว มีความซื่อสัตย์สุจริต ช่วยเหลือส่วนรวม และเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที เคารพพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สถาบัน ชาติ และพระมหากษัตริย์